สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่คุยข่าว สิบโมงนะครับวันนี้ทางททบห้านะครับ ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน นั่นเองนะครับกับเราสองคนครับตั้มภัทรวุฒิและคุณหญิงนราวัลย์นะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดครับเราดูสดๆไปพร้อมกันได้ที่ไลฟ์ในเพจคุยข่าว
ค่ะ อ่า
สิบโมงฝากกดไลค์กดแชร์ทักทายกันได้คอมเมนต์กันได้ครับผม
ใช่แล้วค่ะอ่ะ
ครับ
สวัสดีพี่ตั้ม สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ครับ
เริ่มต้นวันนี้เนี่ย อ่ะ วันศุกร์แล้วสุดสัปดาห์หลายคนพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ก็เตรียมตัวนะคะทำอาหารเตรียมสิ่งของไปแจกกันสำหรับใครที่มีกำลังทรัพย์หรือว่ามีกำลังแรง
อ่า ครับ ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมไว้นิดนึงใครที่อยากจะไปช่วยเหลือสังคม โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ติดต่อสำนักงานเขตของกรุงเทพมหานครด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาจัดพื้นที่ไว้ชัดเจนแล้วสำหรับผู้ที่ต้องการจะบริจาคอาหาร
อืม กับ
หรือว่าบริจาคสิ่งของให้กับผู้ที่เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า นะคะ อย่างเมื่อวันก่อนนะคะเขาก็มีการนำรถครัวสนามเคลื่อนที่
ครับ
ลงไปประกอบอาหารกันเลยนะคะเพื่อที่จะลดความเดือดร้อนแล้วก็เอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนนะคะที่เดือดร้อนจากโควิด
อืม
สิบเก้า ไปดูกันที่ลานกีฬาชุมชนเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครนะคะนำรถครัวสนามเคลื่อนที่มาจอดเพื่อที่จะทำอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนครั้งนี้เนี่ยนะคะได้ปรุงเมนูอาหารเป็นกะเพราไก่ไข่เจียวนะคะแล้วก็ผัดพริกแกงไข่ต้มแจกจ่ายให้กับประชาชนเนี่ยทั้งหมด
นี่ อืม
สองร้อยห้าสิบ ชุดด้วยกัน หนึ่งชุดมีอะไรบ้าง หนึ่งชุดนี่มันจะมีข้าวกล่องหนึ่งกล่อง น้ำดื่มหนึ่งขวด แล้วก็หน้ากากอนามัยหนึ่งชิ้นนะคะส่วนประชาชนที่มีจิตศรัทธานำอาหารหรือว่าสิ่งของมาแจกจ่ายให้กับประชาชนเพื่อที่จะบรรเทาบรรเทาความเดือดร้อนเนี่ยนะคะกรุงเทพมหานครเขาจัดจุดแจกสิ่งของในพื้นที่ ห้าสิบ เขตอย่างที่บอกไปเบื้องต้นเนี่ยกำหนดเอาไว้ เจ็ดสิบเอ็ด จุดด้วยกันโดยกรุงเทพมหานครเขามีการจัดระบบด้วยนะคะเป็น บี เค เค Help ค่ะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มีความประสงค์จะแจกจ่ายอาหารหรือสิ่งของด้วยตนเองอันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์นะคะเว็บไซต์ชื่อว่า บี เค เค เฮลป์ ดอท แบงค็อก ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะคือคุณที่อยากจะไปแจกเนี่ยจะสามารถเลือกจุดแจกสิ่งของได้ เจ็ดสิบเอ็ด จุดที่เขาจัดเอาไว้ก็จะมีหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ประสานงานของแต่ละจุดในพื้นที่ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะ ช่วยอำนวยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่จะไปบริจาคก็คืออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ไปแจกด้วยอำนวยความสะดวกให้คนที่ไปรับแจกด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยเขาก็จะมีการวัดอุณหภูมินะคะมีการแจกให้ปั๊มเจลแอลกอฮอล์ล้างมือในพื้นที่
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ
จัดพื้นที่โซนให้เว้นระยะห่างนะคะ
อืม
social distancing เพื่อให้มีความปลอดภัยแล้วก็มีการจัดพื้นที่ที่แบบว่าให้เป็นตรงนี้เป็นจุดแจกนะตรงนี้เป็นจุดรับประทานอาหารนะใช่ชัดเจนนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเลยแล้วก็พร้อมกันนี้นะคะเขาก็จะมีการวิธี
อ่า ชัดเจนชัดเจน ครับ
ในการแนะนำ
อืม
สำหรับคนที่อยากจะแจกจ่ายสิ่งของเนี่ยแบบถูกต้องต้องทำอย่างไรจะได้ไม่เดือดร้อนแล้วก็ไม่มีปัญหาอย่างที่เป็นข่าวแล้วแล้วมานะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของประชาชนที่เขามารับแจกสิ่งของกันค่ะ
อ๋อ อ่า ครับผม
ก็ค้าขายครับอิสระครับ ก็แย่หน่อยครับ ก็พอได้ประทังชีวิตไปครับ ครับ ก็ยังสู้ๆไปเรื่อยๆครับ ก็พอได้ประทังนะครับ ครับผมก็ดีกว่าที่ไม่มีแจกเลยนะครับ สำหรับคนจนๆอย่างเรานะครับ
ก็ดีใจเนี่ยเพิ่งเพิ่งได้รับครั้งแรกครับ เพราะที่เขาแจกแจกกันก็คนมันเยอะแล้วก็ไม่ค่อยได้แวะเอา
พี่ขับวินมอเตอร์ไซค์
ขับวินมอเตอร์ไซค์มันรายได้ก็ต่ำลง
รายได้หายไปเยอะไหมพี่
หายไปเยอะได้วันสองร้อยกว่าบาท เมื่อก่อนสี่ห้าหกร้อย
อ่ะนี่แหละค่ะความเดือดร้อนความลำบากของประชาชนนะคะใครที่ไม่มีกำลังในการที่จะไปแจก
ครับ ใช่ครับ
ไม่มีแรงที่จะว่างไปแจกนะคะก็สามารถบริจาคได้เพราะว่าตอนนี้หลายหน่วยงานเลยมีการรับบริจาค
อืม เยอะเยอะ ใช่ครับ
นะคะในเรื่องของจำนวนเงินแล้วก็เอาไปแจกจ่ายไปกระจายไปเพื่อช่วยในหลาย
ครับ
ๆ ชุมชนด้วยนะคะ
ใช่ทางภาครัฐเอกชนก็ช่วยเหลือกันอยู่นะครับ
อืม
ตามกำลังที่ที่ตัวเองมีและตามความถนัดกันด้วย
ค่ะ